สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ DN นะครับใน map ที่มีชื่อว่า Rider Time นั่นเองนะครับนะซึ่งตัววิธีการรับนะครับอย่างแรกเลยนะ ให้เราเลือก Rider ก่อนนะครับนะซึ่งเราจะเลือก Rider ตัวไหนก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนตามผมมาได้เลย ตัว Rider ที่ผมแนะนำนะครับก็คือ Eternal นั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อเราตีครบ 100 Stamina เต็ม100เนี่ยเราสามารถเปิดโหมด Never Ending Hell ได้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ตึกสีแดงตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับกด E ตรงกระจกที่มันแตกนะครับนะเมื่อเรากดแล้วนะครับตัวเราก็จะไปโผล่ที่จุดเกิดของ Boss Decade Violence นั่นเองนะครับนะซึ่งสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือเราจะต้องฆ่า Decade Violence นะครับนะตีเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าเราจะได้ตัว DN นั่นเอง ซึ่งโอกาสได้คือ 5%นะครับแน่นอนว่าผมแนะนำให้เล่นในเซิร์ฟ V นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทำในเซิร์ฟ V เนี่ยเราทำคนเดียวใช่ไหมโอกาสที่เราจะได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเมื่อเราตี Decade Violence จนตายนะครับเราก็จะได้ตัวเหรียญตานี้มานะ พร้อมกับขึ้นข้อความบนแชทแบบนี้นะครับก็คือเมื่อทุกคนฆ่า Decade Violence ได้แล้วเนี่ยสิ่งที่ทุกคนต้องทำนะครับก็คือรอ 10 นาทีนะครับจนกว่ามันจะเกิดใหม่และให้เราไปตีใหม่นะครับจนกว่ามันจะขึ้นข้อความแบบนี้มานะครับนะถ้ามันขึ้นข้อความแบบนี้แสดงว่าเราได้ DN แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นกัน 2 คนเนี่ยมันก็จะสุ่มคนได้นะครับโอเคนะครับและเมื่อเราได้ตัว DN มาแล้วเนี่ยนะครับวิธีการที่เราจะเล่น DN นะครับก็ให้ทุกคนเลื่อนหาคำว่า Kamen Rider DN นะครับนะหลังจากนั้นก็ให้เราทำการกดแล้วก็กด equip ได้เลยตัว DN นะครับเราสามารถกดคลิกเพื่อยิงปืนได้นะครับนะซึ่งตัวปืนที่เรายิงออกไปเนี่ยมันจะดูดเลือดนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูฉากแปลงร่างกันเลยดีกว่า
仮面ライド
สกิลของ DN นะครับจะมีทั้งหมด 4 อย่างนะ สกิลแรกสกิล R คือ Burst นะครับ สกิล T คือ Illusion นะครับ สกิล F คือ Invisible นะครับ สกิลสุดท้าย Final Attack Right นะครับ
アタックライド。
ก็สกิลทั้งหมดของ DN ก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ